ซึ่งมันโอกาสที่มันจะหลุดร่วงลงมานั้นก็สูงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทราบได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นซีลายน์
วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยครับคือเจ้าตัวนี้ครับ
สวัสดีครับชาว DIY ทุกท่านนะครับ ทุกท่านเคยมีปัญหาไหมครับ เราอยากจะเดินหลอดไฟเพิ่มอย่างตรงนี้นะครับ แล้วผมอยากจะยึดหลอดไฟเพิ่มนะครับ เข้ากับจุดจุดนี้นะครับ ปัญหาในวันนี้นะครับไม่ใช่การเดินการจ้ำไฟหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปัญหาคือเราไม่ได้เป็นคนทำฝ้านี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเจาะให้โดนซีลายน์ซึ่งถ้าเกิดเรายึดหลอดไฟโดยที่ไม่โดนซีลายน์นะครับ มันก็เหมือนกับเอาน็อตไปจุ่มไว้บนแผ่นยิบซ้ำเฉยๆเนี่ยครับ ซึ่งมันโอกาสที่มันจะหลุดร่วงลงมานั้นก็สูงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทราบได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นซีลายน์นะครับ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับผม
นี่นะครับก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ซึ่งผมต้องการจะติดไฟเพิ่มนะครับ แนวนี้เพื่อจะให้แสงสว่างเนี่ยเขาเพียงพอนะครับกับชั้นแขวนเครื่องมือนะครับ ชุดนี้แต่ว่าจะยึดหลอดไฟนะครับ นี่เข้ากับเอ๊ะคราวนี้เราจะหาซีลายยังไง วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยครับ คือเจ้าตัวนี้ครับ
แท่งอะไรนะครับผม อ่ะแท่งอะไรมาดูกันนะครับ
วิธีหาง่ายๆเลยครับผมนำเจ้าสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย เดินหาไปเรื่อยๆครับ เดินหาตามแนวไปเรื่อยๆครับ เอ เรียบร้อยครับ ถ้าเขาเจอซีลายนะครับผมเขาก็จะไม่ร่วงลงมานะครับ <laughs> นะ ไหนเดินไปแนวนี้สิ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เห็นไหมเจ้าตัวนี้คือแม่เหล็กแรงดูดสูงนะครับผม เนี่ย ได้ทั้งแนวเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วได้รูตรงกลางเนี่ยท่านก็ mark ไว้ใช้ปากกา mark ไว้แล้วก็เจาะยึดหลอดไฟได้เลยครับผม ดูนะ อ่าเดี๋ยวผมเริ่มมาตรงนี้นะครับ หลุดนะครับ เนี่ย ไม่ติดนะ เห็นไหมฮะ
กันบ้างครับกับทริปและเทคนิคง่ายๆที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยครับ สวัสดีครับ